สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน วันนี้สวนวิรัชไม้ผลอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก จะพาเข้ามาเยี่ยมชมสวนมะม่วงไต้หวันอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่ง เป็นสายพันธุ์ที่ผลใหญ่ได้ถึง 2 กิโลนะครับ ผิวมีสีม่วงสวยรสชาติอร่อยมาก ถ้าทานสุกนี่จะหวานเหมือนน้ำดอกไม้เลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรนะครับ เข้ามารับชมได้เลยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ผลนี้จะมีความใหญ่ประมาณสัก1กิโล2ซึ่งเขาใหญ่เต็มที่เนี่ยเขาจะได้ถึง2กิโลนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการห่อด้วยถุงคาร์บอนนะครับ ผิวก็จะสวยเนียน แต่ถ้าเราไม่ห่อนะครับ สีจะออกม่วงอย่างนี้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้ดู คราวนี้ลองมาดูต้นนี้จะมีอายุเข้าปีที่2กว่าๆเกือบเข้าปีที่3นะครับ ผลจะดกมากนะครับ ผลจะดกมาก และต้นไม่สูงสามารถที่จะเดินเก็บเดินห่อการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ อันนี้คือมะม่วงจินซิงที่นำเข้าจากไต้หวันนะครับ รสชาติจะอร่อยมาก ไม่เป็นเสี้ยนนะครับและเม็ดมีนิดเดียวนะฮะ ผลผลิตจะเก็บได้จนถึงเดือนสิงหานะครับ เดี๋ยวขอเชิญเกษตรกรเข้าชมเลยนะครับโซนนี้ทั้งหมดเป็นโซนของมะม่วงจินซิงครับผมมะม่วงจินซิงนะครับ ลูกสาวถ่ายเลยนะครับถ่ายให้ทั่วๆเลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับดูความโด่งนะครับ ลูกกองดินเลยนะครับ เราต้องเอาไม้ค้ำนะครับ ผม เห็นไหมฮะต้นนี้